ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชิปยอด Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ กับเกม Saint Seiya EX สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมา บอกเพื่อนๆว่าสำหรับกิจกรรมเคียวโกเราแลกของรางวัลอะไรให้คุ้มที่สุดกับวิธีได้ของชิ้นนั้นๆมา เรา ต้องไปหาจากจุดไหนนะครับผม ก่อนอื่นเลยกิจกรรมเคียวโก มันจะมาหลังวันที่ 8 ของเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นเนาะก็คือหมดกิจกรรม ดันพลังของเนี่ยชากะ เวอร์โกชากะ มันจะมีกิจกรรมของ อันมาใหม่ก็คือจะเป็นกิจกรรมดันการ์ดพลังของการ์ดกับกิจกรรมดันพลังของ figure นี่จะอยู่นานกว่าการ์ดก็คือประมาณ 9 วัน ส่วนการ์ดนี่ก็คือประมาณ 5 วันหรือว่า 7 วันนี่ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ มันก็จะมาพ่วงกันกับกิจกรรมของการ์ดตรงนี้ดันพลังของการ์ดของที่ได้นี่คือคุ้มค่ามากครับเพื่อนๆก็คือ ถ้าได้ที่1นะ ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 มันจะเป็นการ์ดทองที่เราสามารถเลือกเองได้เลย ไอ้การ์ดทองนี่สำคัญมากนะครับผมเพราะว่าไอ้การ์ดทองข้างล่างเนี่ย เราไม่สามารถสุ่มเองได้หรือเราไม่สามารถหาได้ มันจะเป็นแบบการ์ดทอง rare ครับผม เนี่ยเห็นไหมถ้าที่1ก็จะได้มา3กล่องที่เลือกได้ก็คือ3ใบเราก็จะพลังกระโดดมากเลยที่2ก็คือ2ที่3ก็คือ1ใบส่วนที่4กับที่5จะได้เป็น1กล่องแต่ต้องสุ่มนะเราไม่สามารถเลือกได้ถ้าได้ไม่ตรงสายมาหรือว่าได้ไม่ตรงตัวละครมาก็แบบเราก็แค่ได้ใส่แค่ยัดสมุด แล้วก็ เรามาดูกิจกรรมเคียวโกกัน ว่า มันเป็นยังไงอย่างแรกเลยที่เราสามารถหาได้ก็คือจะเป็นปะการังปะการัง แล้วก็จะเป็นนี่หินแสงทานั่น ประมาณนี้หาได้จาก dungeon Elite แบบทดสอบทีมแล้วก็ปราสาท12ราศี เราก็สามารถกดดูได้แล้วมันก็จะบอกว่าหลบจากไหนบ้างอย่างเช่น dungeon Elite ก็คือเป็น เนื้อเรื่อง แบบยากขึ้นจากปกติ ตอนนี้ติดผมก็ติดอยู่ที่ประมาณ ด่านที่7-10นี่ผมติดอยู่ประมาณด่านที่7-10มันแข็งมาก เนี่ยทีมที่ผมเล่นก็จะเป็นนี่ ตามนี้เลย ทีมที่ผมเล่นนะ หรือว่าผมจะเปลี่ยนเป็นชากะซากะตามมาอ๋อมันใช้2ทีมลืมไป Elite มันใช้2ทีมผมเลยกระจายตัว อันนี้ทีมที่2ของผม จะมีเคียวโกซากะมาน มู เอาไว้ซีซี แล้วก็สัมพันธ์กับเฮลกะ มันจะเป็นสัมพันธ์ที่ทำให้แข็งนานขึ้น แล้วก็จะมีตัว damage หลักอีก1ตัวก็จะเป็นแคปปิคอนชูล่า สัมพันธ์กับแล้วก็เป็นตัวแทงด้วยกับ ตัวเนี้ยชิริว สายแทงข้างหน้านะครับชิริว มันจะเป็น Excalibur สองข้างใน2แบบ แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งไม่มีสัมพันธ์ละผมก็เลยใส่เป็นตัวที่เพิ่ม damage ให้เยอะที่สุด ส่วนทีมหนึ่งก็จะประมาณนี้ จะเป็นชากะเวอร์โกชากะ สัมพันธ์กับไอโอลอสไอโอลอสสัมพันธ์กับ ไอโอเลียประมาณนี้ ส่วนมูก็สัมพันธ์กับ2ตัวที่ผมเอามาประสานก็จะเป็น stun แล้วก็สร้างเกาะ ทำ CC เนาะประมาณนี้ครับ ของ Elite เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดหาดูได้ว่าอะไรเป็นยังไงแล้วก็ส่วนต่อไปแล้วก็คือใจความสำคัญก็คือเราแลกของอะไรให้คุ้มที่สุดสำหรับสายฟรี หรือสายเติมน้อย เรากดไปที่คลังเคียวโกจะอยู่ด้านนี้โดนหัวผมบังอยู่ ขอโทษด้วยครับ เนี่ยทุกคนอยากจะได้อันนี้กันอยู่แล้วล่ะสำหรับเศษ เซย่าโอดินกับเศษของเวอร์โกชากะแต่สายฟรีกับสายเติม ถึงจะเป็นสายเติมแต่เติมไม่มากผมก็ไม่แนะนำเพราะว่าไอ้คริสตัลสีแดงเนี่ยมันหายากมากครับมันต้องเติมเท่านั้นถึงจะได้ แล้วก็ทำยังไงถึงจะได้คริสตัลสีแดงมาก็คือเติมเงิน2ก็คือเอาปีกทองไปแลก ไอ้ปีกทองนี่หาได้จากไหนก็คือการเติมเงินเหมือนกันเราข้ามตรงนี้เลยให้เพื่อนๆตัดใจจากตรงนี้เลยแล้วกัน ไอ้ที่มันมีปีกทองกับไอ้ที่มันมีคริสตัลสีแดงไอ้ที่น่าสนใจก็จะเป็น สำหรับใครที่เล่นทีมซากะมานหรือว่า เคียวโกก็สามารถแลกเศษเคียวโกไปอัพดาวได้3เศษอ่ะตรงนี้นะ แล้วก็ชิ้นอุปกรณ์ที่เอามาผสมกันแล้วก็แลกก็คือประมาณนี้หินแสงทาน200แล้วก็ ปะการัง60เราสามารถหาได้อยู่แล้วล่ะ อันนี้ก็ข้ามเนาะการ์ดแต่การ์ดดีนะแต่เราข้าม การ์ดคอร์ส ชุดคอร์สชุดโกคอร์สอันนี้ก็น่าสน ถ้าใครดาวน้อยๆหรือใครอยากอัพดาวก็แลกได้ครับผม2อย่างนี้เนาะอันนี้คือทางเลือก แต่แล้วก็อันนี้ แลกได้ประมาณ5อันหรือว่า10อันนี่แหละแลกไปเลยมันใช้1ต่อ10เนี่ย10แล้วก็1ใช้นิดนึงครับมันมีโอกาสได้ เพชร 8,000 5 กล่องถ้าดวงดีก็ได้หรือว่า10กล่องนี่แหละประมาณนี้แลกมาเลยครับมันใช้น้อย ผมก็แลกไปหมดแล้วนี่อันนี้ที่สำคัญก็คือ จะเป็นตรงนี้การ์ดฟ้า การ์ดฟ้าเนี่ย เราสามารถแลกได้20และเป็นการ์ดฟ้าที่เป็นการ์ดฟ้า rare ที่มันหายากอ่ะแล้วก็ตอนนี้ กิจกรรมหรือว่าเปิดการ์ดมันยังไม่มา การ์ดที่เรามีเดิมๆก็จะเป็นการ์ดที่เราสามารถซื้อได้จากตรงนี้เนาะแพ็ครายสัปดาห์กดไปที่เติมเงินนะครับแล้วก็แพ็ครายสัปดาห์ อันนี้แพ็ครายเดือน แพ็ครายสัปดาห์นี่แพ็ครายสัปดาห์ผมก็ซื้อไปหมดละนี่ เอาไม่ไหนวะ แป๊บนึงนะครับทุกคน แพ็ครายวัน ผมซื้อไปหมดแล้วพิเศษ รายเดือน นี่อยู่ที่รายเดือน สามารถซื้อได้10กล่องต่อเดือน กล่องประมาณ 2,000 บาทก็จะตีเป็น 20,000 มันก็จะได้แค่การ์ดแบบ การ์ดเป็นการ์ดม่วงอะครับมันไม่สามารถหาการ์ดฟ้าได้การ์ดฟ้ามันหายากครับแต่กิจกรรมเคียวโกที่มาเนี่ย เราสามารถดันพลังของกิจการ์ดไปได้ด้วยแล้วก็ดันพลังของตัวละครเราไปได้ด้วย คุ้มอันเนี้ยอย่างแรกที่ผมแนะนำนะส่วนใน2ข้างบนนี่ก็คือทางเลือกว่าเพื่อนๆปั้นเคียวโกไหมเพื่อนๆอยากอัพการ์ด โกคอร์สไหมแต่การ์ดฟ้าเนี่ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆแลกมาทั้งหมด นี่นะการ์ดฟ้า 40 แล้วก็1แล้วก็แลกมาได้ประมาณ20กล่องผมแลกมาทั้งหมดละ ส่วนอย่างที่2ที่ผมอยากให้เพื่อนๆแลกก็คือ จะเป็น ตั๋วสุ่มกาชา figure เพื่อดันพลัง ID หรือดันพลังลบของทีมของเราเนาะได้ figure มาแล้วก็พลังก็จะขึ้นสูงขึ้นอันนี้ได้30ใช้100ต่อ5หรือเพื่อนๆจะ มาเป็น ตู้กาชาพิเศษเนี่ยไอตัวสุ่มกาชาสีทองก็ได้30ใช้50ต่อ8นะนี่ประมาณ30ก็จะได้1การันตีละประมาณนี้ ส่วนตั๋วของตู้ raid เซย่า โอดินนี่ผมแนะนำให้แลกเป็นตัวเป็นอย่างสุดท้ายหรือถ้าเพื่อนๆจะข้ามได้ก็ข้ามไปเลย และเราเอาไปแลกอย่างอื่นที่เราจำเป็นมากกว่า อย่างเช่น อันนี้ อัพ EXP ของอะไรนะของ figure อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ หาแลกที่คุ้มๆมากกว่าเพราะว่าโอดินเซย่ามันหาสัมพันธ์มากยากมาก ไอตัวใหม่เนี่ยนะโอดินเซย่าเนี่ยครับ สัมพันธ์ตอนนี้มันยังไม่พอมันจะทำให้ทีมเรารวน ไม่รู้จะเอาตัวไหนออกไม่รู้จะใส่ยังไงเนี่ยมันมีแค่สัมพันธ์แค่เซย่าชุดโกคอสซาจิทอเรียสนะที่จะมี ส่วนเซย่าซาจิทอเรียสที่จะเอามาสัมพันธ์มันได้ก็จะได้จาก arena ข้ามเซิร์ฟเวอร์ ถ้าเราสายฟรีอ่ะหรือว่าสายเติมไม่น้อยเราอาจจะเก็บนานและอาจจะทำดาวได้น้อยด้วยทีมมันก็จะรวน ผมแนะนำว่าให้ไปแลกอย่างอื่นดีกว่าสำหรับ คนที่ไม่ได้แบบ งบประมาณเยอะนะครับผมเนี่ยที่ข้าม ทางเลือกก็คือเคียวโกกับไกโอคอส การ์ดโกคอสเนาะการ์ดชุดโกคอสอันนี้ ส่วนที่ต้องแลกเลยก็คือ นี่สุ่มดวงประมาณ10หรือ5การ์ดฟ้า20การ์ดฟ้า20แล้วก็จะเป็น ตั๋วสุ่มกาชา figure อีก30 เราก็จะได้ประมาณ300หรือเปล่าเดี๋ยวผมคำนวณก่อน แลกได้30สิทธิ์1สิทธิ์แลกได้10โอ้ได้300เพื่อนๆได้แบบอัพพลังได้โคตรไกลเลยนะเนี่ยคุ้ม อันเนี้ยผมบอกเลยว่าคุ้มผมดูผิดส่วนถ้าแลกนี้หมดก็จะมาเป็นทางเลือกอีกละระหว่างโอดินกับ การตั๋วพิเศษ ผมก็จะแนะนำให้เป็นตั๋วพิเศษ เพราะว่าเราจะได้การันตีพิเศษ1ตัวเลยเนี่ย เก็บอีกนิดหน่อยเราก็จะเป็น40แล้วก็จะได้ละ1ตัว แต่โอดินอ่ะเราเอามาเซียโอดินอ่ะเราเอามาก็ไม่สามารถทำให้มันโหดได้แล้วก็ทีมมันอาจทีมที่เราเล่นก็อาจจะรวน ถ้ามันจะสุดจริงๆก็คือมันต้องเลยเป็น5ดาว เป็น5ดาวแล้วก็มีอะไรนะ มีดาบของมันโดยตรงอ่ะ ดาบของมันอ่ะมีไหนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เนี่ยดาบมันจะเป็นสาตาดาบของมันนะครับผม ถึงจะเล่นได้เนาะ สำหรับที่ไม่มีสายสัมพันธ์ตอนณแพทปัจจุบันนะครับแต่อนาคต ฮิลด้าน่าจะมา ไอตัวสายสัมพันธ์มันอีกตัวหนึ่งน่าจะมาหลังจาก ตู้นี้หมด7วันก็คือประมาณสัปดาห์หน้าประมาณนี้ หรือใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ต้นๆก็อาจจะมาแล้วล่ะ เนาะ ส่วนทีมผมก็อัปเดตทีมปัจจุบันเดี๋ยวอัปเดตให้เพื่อนๆว่าทีมปัจจุบันผมเล่นยังไงตอนนี้ทีมปัจจุบันผมก็จะเป็นประมาณนี้ ชากะซากะมูไอโอเลียไอโอลอสสัมพันธ์ก็คือจะเป็นแคปิคอน กับ อาทิน่า นะครับผม เล่นได้ยาวๆเลยนะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ผมก็อยู่จิมินี่9ตอนนี้ก็ตัน ไปต่อไม่ได้ดันไปต่อยังไม่ได้ก็คือรออัปเดตรออัพตัวละครขึ้นไปอีกนิดนึง อย่างเช่นหอคอยป้องกันอาเทนาเนี่ย ป้องกันอาเทนาผมก็อยู่ประมาณ319ตันอยู่ ไปข้างหน้าต่อไม่ไหวละ ตันกันอยู่ตรงนี้หมดเลยทั้งอันดับ1อันดับ2อันดับ3ตันกันอยู่ตรงนี้หมดเนี่ย เอ้าผมคนเดียวนี่หว่าผมตันอยู่ ที่319ไปข้างหน้ายังไม่ได้ครับ ส่วนหอคอยดวงดาวหอคอยดวงดาวนี่ก็ตันกันอยู่ที่เดียวกันหมด ผมจำสลับขอโทษด้วย หอคอยดวงดาวนี่ตันอยู่ที่เดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตันอยู่ที่เดียวกันหมด อยู่ที่269นะผมอยู่ที่3ผมมาช้ากว่าพวกเขา มาช้าก็คือผมมาถึง269ช้ากว่าพวกเขา เนี่ยดูนะ3ทีมนี้จะเป็นคนละทีมกันเลยของผมก็ทีมเมื่อกี้เนาะส่วนทีมอันดับของอันดับที่1ก็จะเป็น เจมินี่ ผมฟ้าเจมินี่ผมขาวเนี่ยเห็นไหมเขาจะเป็น combo เจมินี่คนละทีมกันเลยของเขาจะไม่มีไอโอเลียด้วยมีแต่ไอโอลอส อ๋อนี่ไงไอโอลอสไอโอเลีย ใช่ เขาก็ยังมี combo อาเทนาเอ็กคาเนชั่นอยู่ สอง แต่ส่วนมากเขาจะตัวแบกเขาจะเป็นเจมินี่ผมฟ้า แล้วก็ทีมที่2จะเป็นทีมแบบ สายฟรีทุกคนมีได้ ดูเป็นไกด์ได้สายฟรีทุกคนมีได้นะครับไอโอเรียไอโอลอสทอมูแล้วก็ซาริก หรือว่าอาเทนานี่เองแล้วก็พ่วงด้วยสกอร์เปียนทุกคนไปเขาจะเอา combo 2-3 ตัวเนาะสกอร์เปียน มูแล้วก็ไอโอเรีย ส่วนอันนี้นะเขาน่าจะไม่มีตัวใส่มาแล้วก็ไม่มีสัมพันธ์ละเขาก็เลยใส่ตัวนี้เป็นอัพพลังขึ้นมา ส่วนอันนี้ทีมที่4ทีมที่4นี่จะเป็นทีมแหวกแนวของ meta เลยนะ meta ส่วนมาก meta เขาจะเป็นทีมที่2เราดูกันเมื่อกี้เนาะส่วนทีมที่คนที่4เขาเนี่ย เขาจะเป็นเขาเปลี่ยนแล้วเว้ย เขาเปลี่ยนเป็นแบบ แบบไม่มีสากาผมขาวแต่จริงๆเขาจะเป็นแคปปิคอนชูล่านะเขาจะเล่นเป็นทีมแคปปิคอนชูล่า แคปปิคอนชูล่าเขาไปไกลมากเลยเขาจะฉีกแต่อันนี้เขาได้อันดับ1ของเซิร์ฟเวอร์ ของกิจกรรมดันพลังเขาได้4ดาวมา เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นผมผมก็เปลี่ยนขนาดผมได้3ดาวมาผมยังเปลี่ยนเลย มันเป็นตัวโกงครับเป็นตัวใบ แล้วก็ มาดูกิจกรรมจัดอันดับกันก่อนจากเนาะ นี่การ์ดผมอยู่ที่2449ที่1อยู่ที่3461ทำไมที่1กระโดดฉีกไปประมาณนั้น ทีแรกผมก็จะประมาณ 3,000 แบบใกล้เคียงกับที่1เลยแต่ผมไปรีการ์ดมานี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ด้วยแต่15อัน ผมเปิดไปละ5อันนะนี่เราก็จะได้การ์ดฟ้ามา เต็มเลย ที่ไม่สามารถหาได้นะ patch ปัจจุบันนะครับสำหรับที่การ์ดยังไม่เข้าเนาะ แล้วก็ทำไมที่1เขาแต้มกระโดดจังเลยก็คือเรากดไปที่ตัวละครแล้วกดไปที่การ์ดก่อน การ์ดนี้นะ แล้วก็กดไปที่คัมภีร์พลังนี่ เขาจะมีตรงนี้เยอะเขาจะมีการ์ดพวกนี้เยอะเป็นเลเวล2เลเวล3เนี่ยทุกๆครั้งที่เลเวลเพิ่มมันก็จะบวกเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับ ทุกๆครั้งที่เลเวลเพิ่มมันก็จะบวกเข้าไปเพื่อนๆก็ลองมาคลิกดูได้ ของผมก็ประมาณนี้ แล้วก็2เขาอัพการ์ดแบบเฉลี่ย ก็คืออัพทุกใบเฉลี่ยกัน พลังตรงกิจการ์ดมันจะได้เยอะกว่าแต่ของผมเน้นใช้งานผมก็เลยอัพแบบไปทางใดทางหนึ่งสุดๆอย่างเช่น การ์ดของแคปปิคอนที่เล่นดันหอคอยกิจกรรมดันชั้นของหอคอยผมก็ได้มาแค่ที่3เพราะตอนนั้น เหมือนว่าตอนนั้นผมไม่ว่างมั้งผมปล่อยแล้วผมลืม ผมไปเล่นแบบกิจกรรมดันพลังมากกว่ากิจกรรมหอคอยให้เอาให้ได้อะไรนะ ชากะมา ผมก็อัพไปสุดๆแต่30 30 20 30 30 30ผมไม่ได้มาแบบเฉลี่ยให้ทุกใบ มันมีเลเวล10เลเวล20อย่างเงี้ยครับ ถ้าจะเล่นกิจกรรมดันพลังการ์ดก็คือต้องอัพเฉลี่ย ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อข้องใจหรือว่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามมาได้เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ